สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถของงานมอเตอร์โชว์นะครับในปี 2019 ของปลายเดือนมีนานะครับ จนถึงต้นเดือนเมษายนก็คือก่อนสงกรานต์นะฮะจะมีการขายรถเป็นมหกรรมขายรถเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะฮะสำหรับปีนี้นะครับในทุกๆแบรนด์เลยนะฮะในทุกๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถยนต์กันก่อนนะครับ ว่าแต่ละค่ายนะฮะขายได้ประมาณไหน แต่บอกเลยนะฮะ ขายได้เยอะมากๆนะครับ มาอันดับที่ 13 นะครับ เป็นแบรนด์เชฟโรเลต เชฟโรเลตขายได้ 532 คันนะครับ ตัวเชฟโรเลตก็เปิดตัว All New นะครับ Captiva ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็เปิด All New Captiva มาก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ของทางบูธของเชฟโรเลตนะฮะ รูปร่างหน้าตานี้ถือว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ และราคาก็ไม่สูงนะฮะ รู้สึกจะไม่ถึงล้านนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆนะครับ มาถึงอันดับที่ 12 นะครับ อันดับที่ 12 คือรถ Hyundai Hyundai ก็เปิดตัวใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัว H1 นะครับ ตัว H1 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ ไฮโซนะครับ ถือว่าเป็นรถค่อนข้างไฮโซที่ไปเป็นแบบรถตู้ครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถรุ่นที่สูงกว่านะฮะ ราคาถือว่าน่าใช้นะฮะตัว H1 ถือว่าน่าใช้ ยอดขายก็เลยถือว่าค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับสำหรับตัว H1 Hyundai นะครับ มาถึงอันดับที่ 11 นะครับ เป็นแบรนด์ BMW มียอดขายที่ 1,569 คันนะครับ โอ้โห BMW ขายได้ระดับพันคันนี่แสดงว่าคนไทยไม่ได้จนแล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่ารถราคาสูงสูงอย่าง BMW นะครับ จะมียอดขายสูงได้ขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าตอนปัจจุบันเนี้ยรถ BMW ก็ไม่ได้แพงเวอร์เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามีตัวที่ผลิตในไทยแล้วนะครับราคาก็เลยปรับลงมาได้เยอะนะฮะ มีตัวที่เป็นราคาไม่ถึง 2 ล้านก็มีนะครับ เป็นล้านปลายๆอะไรประมาณนี้ตัว BMW ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเล่นมากๆนะฮะสำหรับ BM ในปีนี้นะครับ มาถึงอันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 ก็เป็นแบรนด์ Ford นะครับ Ford มียอดขายอยู่ที่ 1,836 คันนะครับ ตัว Ford นี่ก็เปิดตัว Raptor นะครับ ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีกระแสความแรงไม่ตกนะครับ กระแสความแรงก็ยังไม่ตก ถือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพสูงมากๆนะฮะสำหรับรถ Ford แล้วก็ศูนย์บริการนะครับ เรื่องของบริการหลังการขาย เรื่องของช่างเทคนิคนะครับ ได้หลายอย่างพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับแบรนด์ Ford นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะประทับใจนะครับ ประทับใจของทางกันเรสซิ่งอย่างมากนะครับสำหรับแบรนด์ Ford ถ้ามีเงินนะผมก็อยากจะซื้อ <laughs> แต่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะสำหรับรถยี่ห้อ Ford นะครับ มาถึงอันดับ 9 นะฮะอันดับ 9 ก็เป็นยี่ห้อ MG MG นี่ก็เป็นถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่นะครับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยได้ไม่กี่ปีนี้เองนะครับแต่ว่า ความใหม่ไม่ได้หมายความว่าความใหญ่นะครับ รถ MG เนี่ย ตอนนี้ขยายนะฮะขยายไปน่าดูเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าแบรนด์จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะครับเพราะว่าความจริงจังนะฮะความจริงจังของแบรนด์ MG เนี่ย ทำให้ยอดขายสูงได้ขนาดถึง 2,225 คันเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะฮะและรูปร่างหน้าตาของรถค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับรถ MG นะฮะ มาถึงอันดับ 8 นะครับอันดับ 8 ก็เป็นยี่ห้อนิสสันนะครับมียอดขายอยู่ที่ 2,255 คัน นิสสันนี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับของทางญี่ปุ่นนะฮะนิสสันเนี่ยมีรถขายอยู่หลายรุ่นนะครับหลายขนาดหลายรุ่นหลายขนาดมีทั้งขนาดรถเก๋งขนาดเล็กนะครับรถเก๋งขนาดกลางไปจนรถ7ที่นั่งนะครับไปจนถึงรถกระบะเลยนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะเพราะว่ารถนิสสันเนี่ยออกมาหลายรุ่นอะไหล่ก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับการบริการก็ถือว่าดีศูนย์บริการมีเยอะมากๆด้วยนะครับมีกระจายทั่วประเทศ ตัวของสินค้านะฮะตัวของสินค้าก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยออกมาไม่ค่อยจะเหมือนใครเหมือนกันนะของนิสสันเนี่ยเพราะว่าออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะฮะสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับ มาถึงอันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ก็เป็นแบรนด์ Suzuki Suzuki มียอดขายอยู่ที่ 2,319 คันนะครับ แบรนด์ Suzuki ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงที่เปิดตัวของ Swift ขึ้นมานะครับ Swift ก็สร้างชื่อเสียงได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Suzuki ถือว่าเป็นแบรนด์ยี่ห้อรุ่นตำนานเลยล่ะนะฮะตอนนี้ก็ออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับสำหรับ Suzuki มีหลายรุ่นก็ทำให้ยอดขายดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ศูนย์บริการนะฮะก็ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Suzuki นะครับ ก็มีรุ่นน่าใช้หลายรุ่นและก็ไม่ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับ Suzuki นะครับ มาถึงอันดับ 6 นะครับอันดับ 6 ก็คือ Benz มียอดขายที่ 2,400 กับอีก 5 คันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยนะฮะเพราะรถเบนซ์เนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเป็นรถที่ราคาแพงนะครับ แต่มียอดขายได้ขนาดนี้แสดงว่าคนไทยไม่ได้จนแล้วนะฮะ ก็ รถเบนซ์เนี่ยราคาปกติก็นู่นแล้วฮะ2ล้านกว่า3ล้านนะครับ นี่แสดงว่าเศรษฐกิจก็ไม่ถึงกับเศรษฐกิจดีหรอกผมว่าหลังเลือกตั้งคนกล้าซื้อกล้าใช้เงินมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ Mercedes-Benz มียอดขายอยู่ที่ 2,000 กว่าคันได้นะครับ ทีนี้มาถึงอันดับ 5 นะครับอันดับ 5 ก็คือ Isuzu นะครับอันดับ 5 Isuzu มียอดขายอยู่ที่ 2,715 คันนะครับ แบรนด์ Isuzu นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ยอดขายอันดับ 1 อันดับ 2 แทบจะตลอดกาลเลยนะฮะถ้ามองในแง่ของรถกระบะนะครับถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้ตลอดนะฮะไม่ 1 ก็2นะครับเคี่ยวอยู่กับแบรนด์อย่าง Toyota ตลอดนะครับ อีซูซุก็มีความพิเศษนะครับ ความพิเศษก็คือความจริงจังกับสินค้านะครับ เกี่ยวกับรถกระบะรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะฮะก็ถ้านึกถึงรถบรรทุกรถกระบะก็นึกถึงอีซูซุเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับ มาถึงอันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 ก็คือแบรนด์ Mitsubishi มียอดขายที่ 3,000 กับอีก 19 คันนะครับ Mitsubishi ปีนี้เนี่ยออกตัวใหม่หลายหลายตัวนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนปัจจุบันนะครับทั้งรถกระบะทั้งรถ 7 ที่นั่งนะฮะจะเห็นมีรุ่น Xpander นะฮะรุ่น Xpander มี รุ่น Triton นะครับเป็น New Triton รถ Mitsubishi เนี่ยมีหลายรุ่นนะฮะตั้งแต่รุ่นเล็กเลยนะ Eco Car ขึ้นมาเลยนะครับจนถึงกระบะคันใหญ่ๆนะฮะ7ที่นั่งอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็ปาเจโร่นะฮะปาเจโร่ไวๆนี้นะครับไวๆนี้กำลังรอชมเลยปาเจโร่หน้าเดียวกับ Triton จะมีมาตอนไหนนะครับกำลังรอชมอยู่นะฮะ มาถึงอันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 ก็คือแบรนด์ Honda Honda มียอดขายอยู่ที่ 4,910 คันนะครับ รถ Honda เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่จริงจัง สุดๆเหมือนกันนะครับสำหรับรถเก๋งนะฮะเพราะรถ Honda เนี่ยใส่รถเก๋งอย่างเดียวเลยนะครับ มีรถเก๋งอยู่หลายรุ่นนะฮะตั้งแต่ Eco Car จนถึงรถที่เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับรถ 7 ที่นั่ง รถ Honda เนี่ยถ้าพูดถึงนะเรื่องของมาตรฐานของฮาร์ดแวร์นะครับเรื่องมาตรฐานของศูนย์บริการต่างๆนะฮะเรื่องรวมไปถึงการออกแบบด้วยรถ Honda เนี่ยผมว่า แหม มันถือว่าเป็น high class เลยนะฮะถ้าอยู่ในประเทศไทยแล้วนะถือว่าเป็นกลุ่มไฮโซเลยนะครับการออกแบบรูปร่างหน้าตาเนี่ยโอ้โหดูดีนะมากๆนะถ้าใครขับรถ Honda เนี่ยดูดีสำหรับสายตาผมนะครับ มาถึงอันดับ2นะครับอันดับ2ก็คือ Mazda นะครับ มียอดจองเข้ามาอยู่ที่ 5,200 กับอีก 11 คันนะครับ รถ Mazda เนี่ยก็ถือว่าสร้างปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์มาตั้งแต่ช่วงปีก่อนนี้แล้วนะครับเรื่องของยอดขายของรถเก๋งเนี่ยขายดีนะครับเข็นตัว Mazda 2นะฮะรุ่น Mazda 2 Mazda 3 ขึ้นมาเนี่ยยอดขายเนี่ยโอ้โหแซงหลายๆยี่ห้อนะฮะแซงหลายยี่ห้อจนเราไม่คิดว่าแหม Mazda จะสามารถ ทำอะไรได้ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของ Mazda เนี่ยใส่รูปร่างหน้าตามาดีนะครับและตัวฮาร์ดแวร์นะครับตัว ออปชันต่างๆนะฮะใส่แบบแทบไม่มีกั๊กอะนะครับแทบไม่มีกั๊กเลยใส่มาเต็มที่เลยก็ทำให้ยอดขายสูงได้ขนาดนี้นะครับสำหรับ Mazda นะฮะ มาถึงอันดับ1นะครับอันดับ1ก็เป็นแบรนด์ Toyota นะครับมียอดจองอยู่ที่ 6,100 กับอีก 10 คันนะฮะ ตัว Toyota เนี่ยแน่นอนนะครับตัว Toyota เนี่ย มีรถค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแล้วก็จริงจังกับทุกๆตลาดที่ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเก๋งนะฮะรถกระบะ รถเก๋งรถกระบะก็มีรุ่นซอยย่อยลงไปเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้อต่างๆนะอย่างสมมุติรถกระบะเงี้ยกระบะซอยไปโอ้โหซอยไปไม่รู้กี่รุ่นเลยนะฮะมีตารางราคาเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะครับเจ้าตลาดที่ใหญ่อันดับ1เลยนะครับอันดับ1ของประเทศไทยนะครับถ้ารวมทุกๆอย่างนะฮะทุกๆอย่างที่อยู่ในรายการขายนะครับ ก็เป็นยอดนะฮะยอดที่ สั่งจองนะฮะสั่งจองเข้ามานะครับ ก็มีทั้งสั่งจองทั้งซื้อทั้งอะไรพวกนี้นะฮะรวมๆกันมานะสรุปยอดของงานมอเตอร์โชว์มา ก็สะท้อนนะครับสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยกล้านะครับกล้าที่จะใช้เงินมากขึ้นนะครับในช่วงหลังเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีพวกรถนะครับหน้าใหม่นะครับรถหน้าใหม่เข้ามานะฮะที่สามารถจะตีตลาดกับรถหน้าเก่าได้อย่างสนุกเลยนะครับยอดขายก็ถือว่าสู้กันมันเลยนะครับแต่สำหรับเจ้าเก่าได้หลายเจ้านะครับก็น่าจะเก็บงำรุ่นใหม่ๆออกมานะผมว่าปลายปีนี้น่าจะมีตัวพิเศษพิเศษออกมาแน่นอนนะครับในงานมอเตอร์เอ็กโปนะครับงานมอเตอร์เอ็กโปก็คือเป็นงานของเดือนธันวานะครับเดือนธันวาก็จะมีงานมอเตอร์เอ็กโปแต่ถ้าเป็นงานมอเตอร์โชว์จะเป็นเดือนมีนานะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ